พี่น้อง นี่เบิ่ง แต่ละคนก็บ่ได้เด้อจ้า เบิ่ง นี่ พ่อใหญ่วอนก็บ่ได้ เจก็บ่ได้ ยายลอยก็บ่ได้ ของหนูก็ไม่ได้ ไม่มีใครได้เลยค่ะ ข่อยได้ถ่ายคลิปแล้วพี่น้อง โอ้ย เห็ดอีหยังเอาโลด เห็ดดิน ไปต่อจ้า เบิ่ง เพื่อนๆ เต็มโคกเลย วิธีหาก็หานำจั่งซี้ล่ะจ้า ย่างไปเรื่อยๆ หม่องละดอกสองดอก เห็ดหน้างัวจ้า สามดอก นี่ อันนี้ เก็บก่อน นี่จ้า เจ๊ย่างกาย เห็ดไข่ค่ะ อยู่ในซอกในหลืบก็เฮากะสิเอา ฮะ
มันมีจักดอกวะ
อุ้ย พอแล้วพี่น้อง เบิ่ง อุ้ย เจ๊ใหญ่ได้เห็ด งามงามงาม คือเจ้าของค่ะ มึงนะ เลิศ ดอกนี่แฮงใหญ่ไหมจ้า เห็ดอีหยัง เห็ดไข่ป่ะจ้า เอา เก็บเอา โอเค เอา บ่ทันบันทึก อันนี้เห็ดไข่เด้อจ้า ใช่ไหม กินได้เนาะ เจ๊ไหมสู นี่หอดบักม่วงแผ่นเด้อเดี๋ยวนี้พี่น้อง ผักอ่อนซ้อนหักไหม ไปได้เห็ดหน้าแหลมหมู่หนึ่งมึงนะ มึงเจ้าของ มีแต่หมวกกับกระติกน้ำ ย่างมา ย่างมาพี่น้อง เบิ่งแน่ของหนู หนูเห็นค่ะ หนูเห็น เห็ดหน้าแหละจ้ะ โอเค เห็ดอีหยังกะบ่ โอ้ย มือบาด เห็ด